สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเว้าข่าวเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านพม่า เขามีเหตุสงครามทะลักกันเข้ามาในเมืองไทยเยอะแยะ เข้ามาในโรงบอกโรงบาลกะหลายพี่น้อง หลายจนว่าคุณหมอนี่เฮ็ดงานหนักจนว่าบ่ได้หยุดได้หย่อน หลายหลายคนบอกว่าน่าสิมีแพทย์ภาคสนาม เพื่อเอาไว้ช่วยเหลือเนาะพี่น้อง แต่ลางเทื่อข้อยก็คิดไปคิดมา อาจสิเป็นคนแล้งน้ำใจก็ได้พี่น้อง อย่างที่ข้อยไปเที่ยวมาหว่างกี้เนาะ เขาว่าคนพม่าเขาไปอยู่หลาย หลายแรง เอิ้นพี่เอิ้นน้องไปอยู่ บัดทีนี้หลายหลายคนบอกว่าบ่กลับแล้วพม่า เป็นหยัง เอ้อ เอิ้นพม่าบ่ได้ต้องเอิ้นเมียนมาเนาะ หลายหลายคนบอกว่าเอ้าเป็นหยังคือบ่กลับ เพิ่นบอกว่าจั่งใด เพิ่นบอกว่าสิกลับได้จั่งใด เพิ่นหนีทหาร เขามีคัดเลือกทหาร แต่เพิ่นหนีทหาร บัดนี้กลับไปก็ต้องไปมีความผิดอยู่ดี ก็สู้มาอยู่เมืองไทย มันหลายคนหลายครอบครัวมีลูกมีเต้า เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เอาเข้าโรงเรียนไทย แล้วเด็กไทยอะไปเรียนโรงเรียนใด เดี๋ยวนี้เด็กพม่าเรียนโรงเรียนไทยครองโรงเรียนไทยมากกว่าครึ่งหนึ่ง เอ้ย เรื่องนี้น่าตกใจนะ ถ้าพูดไปพูดมาเฮาเสียภาษีขี้แตกขี้แตน ลูกหลานพม่าได้เข้ามาเรียน บัดนี้ก็รอสอบสัญชาติเป็นคนไทยพี่น้อง งงบ่ บัดทีนี้ยังมีทะลักเข้ามาเรื่อยๆ เฮาบ่ได้ว่าดอก เพราะว่ามันเป็นสงครามเนาะพี่น้อง แต่มันควรจะมีพื้นที่อย่างถูกต้องและบ่ให้เขามีการเคลื่อนย้ายออกมาในจุดต่างๆของประเทศเฮา ข้อยว่าลางเทื่อประสบเหตุมันก็น่าเห็นใจอยู่พี่น้อง เรื่องเห็นน่าเห็นใจ แต่ว่าเรื่องที่สิให้เขามาอยู่ครอบครองประเทศเฮา เรื่องนี้มันบ่สมควรพี่น้อง มันบ่สมควร ถ้าสมมุติถ้าจะลี้ภัยของประชาชนนะ ควรสิมีจุดลี้ภัยอย่างถูกต้อง และก็มีการให้เขาเฮ็ดงานเฮ็ดอยากเฮ็ดกิน เพื่อรอเวลากลับประเทศเขา แล้วก็ต้องมีการเอาเอกสารเอาอิหยังทุกอย่าง หรือเอารายชื่อเอารูปเอาหยังของเขาเก็บไว้เป็นแฟ้มหลักฐาน เป็นไฟล์ในคอมพิวเตอร์ก็ได้ เพื่อที่จะเอาไว้ตรวจสอบ เวลาที่เขาหมดสงครามก็คือส่งโตกลับเรือน บ่แม่นว่าให้เขามาอยู่สุขสำบายในบ้านเฮาปานนี้ ลางเทื่อเดี๋ยวนี้เจ้าไปเบิ่งนำจุดท่องเที่ยวติล่ะ ถ้าเจ้าคิดว่าข้อยปากมาก ข้อยปากบ่ดี คนพวกนี้มีทุกจุดพี่น้อง มีจนกูคิดว่าลางเทื่อน่ะ กูเข้าไปอยู่ในดงอิหยัง มันสิรู้สึกเลย เอ้า อันนี้ก็เพื่อนบ้าน อันนั้นก็เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านหลายหลายพี่น้อง ไปนั่งร้านใด โอ้ย มีแต่เพื่อนบ้านนี่ล่ะมาเสิร์ฟ ลางเทื่อสั่งรู้เรื่องแหน่บ่รู้เรื่องแหน่ ก็ยังเป็นเด็กเสิร์ฟได้ แต่สำหรับคนไทยหลายหลายคนที่ไปสมัครงาน ที่เฮ็ดงานบริการแบบนี้ กลับไม่ได้โอกาสนั้น แต่คนพวกนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาขยัน เหมือนคนไทยที่ไปเฮ็ดงานต่างประเทศนั่นล่ะพี่น้อง สู้ทุกอย่าง เอาซุอย่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งประหยัด เขาประหยัดแรง พี่น้องรู้บ่ว่าเขามาเฮ็ดงานในบ้านเรา เขาซื้อกระปุกออมศอกออมสินนี่ เขาเก็บเป็นเงินเป็นทองนี่ เขาเก็บได้หลายอีหลีเดะพี่น้อง ลางคนนี่เขาเลือกงานก็คือว่าเขาสิเลือกว่าสามารถอยู่นำเจ้านายได้ สามารถกินข้าวกับเจ้านายได้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เออ แต่กับคนบ้านเรา ลางเทื่อก็บ่อยากสิว่าเนาะ คนบ้านเราบ่ค่อยเมตตากับคนของเจ้าของเอง แต่เมตตากับเพื่อนบ้าน คิดว่าเขาเดือดร้อน ทั้งทั้งที่คนในประเทศเจ้าของเดือดร้อนก็เยอะแยะ ต้องการงานก็เยอะแยะ เนาะ มันเป็นเรื่องแปลกบ่ เขามาเฮ็ดงานบ้านเรามีที่อยู่ที่พักที่นู่นที่นี่ให้ แต่คนของเราไปเฮ็ดงานปึ๊บต้องเช่าห้องอยู่ต่างหาก อืม อาหารต้องซื้อเอง งงไหม อาจจะบ่งง เพราะว่าอะไร เพราะว่าค่าแรงไม่เท่ากัน ค่าแรงของเขาก็จะถูกกว่าค่าแรงของเรา แต่ถามว่าค่าใช้จ่ายของเราก็สิสูงกว่าเขา แม่นบ่